สวัสดีครับ สินค้าตัวนี้เป็นหม้อสตูว์สแตนเลสทรงสูง มีให้เลือก3ขนาดนะครับ ขนาด 30 35 แล้วก็ 40 นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 30 จุน้ำได้ 17 ลิตรนะครับให้ดูด้านในนะครับ เบอร์ 30 นี้เป็นสินค้าขายดีนะครับ เล็กกระทัดรัด ลูกค้าซื้อเยอะครับ ใช้กับเตาแก๊สเตาไฟฟ้าก็ได้ ถ้ากะระยะไม่ถูกเปรียบเทียบจากไฟแช็กก็ได้ครับ นี่เป็นตัว 35 จุน้ำได้ 25 ลิตรครับ สแตนเลสหนาครับ ตัวนี้เป็นตัว 40 ครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ที่เป็นเบอร์ 40 ครับ 44 ลิตร เบอร์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดครับ เข้าไปดูในร้านค้าก็ได้